สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ตีเองอยู่บนถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะคะเชื่อมต่อจากอุดร ถึงจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะถนนเส้นนี้เป็นถนนขึ้นเขาลงเขาแต่ตอนนี้ตีเองลงเขานะคะ ตั้งแต่น่าจะเข้าเขตหนองบัวลำภูแล้วล่ะค่ะทุกคนเนาะถนนเส้นนี้เป็นถนนแบบขึ้นเขาแบบคนเลี้ยวมากๆเลยนะคะทุกคนแต่วันนี้พิเศษยังไงคือช่วงหน้าอ่าถ้าจะพูดว่าคือก่อนสงกรานต์เนาะทุกคนรถนะคะรถค่อนข้างเยอะนะคะเขาเรียกว่าขาขึ้นหรือขาลงก็ไม่แน่ใจนะคะขามาจากหนองบัวลำภูมุ่งหน้าสู่ อุดรนะคะรถค่อนข้างเยอะนะคะทุกคนรถเยอะกว่าปกตินะคะวันนี้และอาตีก็ขับมาจากหนอง หนองคายก็แล้วกันเนาะหนองคายมุ่งหน้าสู่อุดรรถก็เยอะเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะรถนะคะ โดยเฉพาะรถนักท่องเที่ยวนะคะที่เข้ามาเที่ยว นักท่องเที่ยวชาวลาวอะค่ะทุกคนเนาะ จะเข้ามาเที่ยวอยู่ที่จังหวัดอุดรหรือว่าจะไปไปไปหลายๆจังหวัดอยู่ที่ เมืองไทยนะคะทุกคนไม่ว่าบางคนก็ไปถึงวัดผาซ่อนแก้วเลยนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะที่ได้ถามกันเมื่อตอนที่ แวะปั๊มน้ำมันเนาะก็คืออย่างว่าเลยเนาะ คนลาวเจอกันก็ต้องถามข่าวถามข่าวแบบเออจะไปเที่ยวที่ไหนบางคนเพิ่นก็ถามทางนะคะว่าจะไปวัดผาซ่อนแก้วบางคนเพิ่นก็จับ จี พี เอส อยู่แต่ก็ จับ จี พี เอส ก็ไม่เท่ากับเราถามคนนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ บางคนไปเที่ยววัดผาซ่อนแก้ววัดผาซ่อนแก้วจากอุดรไปก็ไกลอยู่นะคะทุกคนก็ไกลนะคะแต่ว่าถ้าไปได้ไปแล้วก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามมากๆถ้าพูดถึงว่าวัดผาซ่อนแก้วก็ต้องผ่านถนนเส้นนี้เนาะทุกคนผ่านถนนเส้นนี้น่าจะทะลุออกไปทางเขาเรียกว่าทางชุมแพละค่ะผ่านหนอง ผ่านจังหวัดหนองบัวลำภูนี้ไปก็ออกสู่ชุมแพนะคะผ่านศรีบุญเรืองออกสู่ชุมแพก็จะ ผ่านอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวบนถนนหมายเลขสิบสองเนาะมุ่งหน้าสู่ เขาค้อนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็จะไปวัดผาซ่อนแก้วถ้าพูดถึงเพิ่นถามหาวัดผาซ่อนแก้วนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะตีเองจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่ถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะคะนี่คือถนนที่เขาเรียกว่าธรรมชาติจริงๆนะคะแต่ธรรมชาติไม่ได้สร้างถนนนะคะถนนนี้ก็คือได้มาจากภาษีของคนไทยล้วนๆแต่ว่าตีจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศบนท้องถนนนี้ละช่วง ก่อนเทศกาลสงกรานต์เนาะทุกคนนะคะบรรยากาศจะเป็นภาพแบบนี้นะคะรถค่อนข้างเยอะนะคะถ้าใครขับจะรู้เลยนะ ว่าวันนี้รถเยอะกว่าปกติทั้งรถขนส่งสินค้ารถ พ่วงรถสิบล้อรถ อ่าลากน้ำมุงน้ำมันนะคะจะขับสวนกันไปสวนกันมานะคะให้แล้วก่อนสงกรานต์หรือเปล่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้รถขนส่งสินค้าค่อนข้างจะวิ่งเยอะกว่าปกตินะคะบนถนนเส้นนี้จะมีเพื่อเรียกว่าจุดพักรถเนาะตรงนี้จะมีห้องน้ำห้องในบริการฟรีมีที่จอดรถฟรีและก็มีศาลานั่งพักฟรีนะคะ คนที่เดินทางไกลหรือเดินทางผ่านมาก็สามารถแวะพักรถเซาเมื่อยพักรถก่อนจะลงเขานะคะหรือว่าก่อนขึ้นเขามาขึ้นเขามานี้ก็น่าจะพักฟากนู้นนะคะแต่ฟากนี้น่าจะลงเขามาจากอุดรเนาะมุ่งหน้าสู่หนองบัวลำภูนะคะทาง ถนนหนทางบอกได้เลยว่าค่อนข้างคดเลี้ยวมากๆเลยนะคะจะมีป้ายแจ้งเตือนตลอดรายทางนะคะ นี่แหละค่ะนี่คือถนนต่างจังหวัดอยู่ที่เมืองไทยและยังเป็นถนน อ่าเขาเรียกว่าถนน สายหลักเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าถนนเส้นนี้สามารถไปจนถึงเมืองเลยนะคะ ซึ่งมีทั้งวิวสวยบรรยากาศดีแต่ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะทุกคนช่วงนี้หน้าร้อนอ่าสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคนคู่คนกลับบ้านนะคะไม่ว่าจะ อ่าอยู่ในกรุงเทพนะคะอยู่ในตัวเมืองหลวงก็ออกกลับบ้านกลับเรือนเพื่อเรียกว่าช่วงเทศกาลนี้ก็น่าจะเป็นวันครอบครัวเนาะทุกคนใครๆหลายๆคนก็กลับบ้านแต่ปีนี้ตีไม่ได้กลับบ้านนะคะปีนี้นะคะก็อยู่กับครอบครัวอยู่ที่เมืองไทยปีที่ผ่านมากลับไปแล้วครั้งหนึ่งปีนี้ก็เลยไม่ได้กลับนะคะปีนี้ขอเก็บตังค์ไว้ก่อนปีหน้าค่อยกลับกันนะคะนั่นแหละค่ะก็มีแต่เอาข้าวของไปฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องนะคะฝากสิ่งของไปให้เพื่อนกินเอานะคะปีนี้นะคะไม่ได้กลับนะคะไม่ได้ไปรีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่า อยู่บ้านตีมีบรรยากาศแบบไหนเดี๋ยวจะให้อ่าลูกชายอยู่ทางบ้านถ่ายภาพและบรรยากาศนะคะเพราะว่าอยู่บ้านตีเองก็เป็นอีกจุดหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเนาะอยู่บ้านตีอยู่ลาวนะคะจะเป็นชายหาดนักท่องเที่ยวนะคะ จะไปเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะคะเพราะเรียกว่าลงเล่นสงกรานต์ลงเล่นน้ำเนาะเพราะว่าบ้านตีเป็นอยู่เรียกว่าบ้านแคมงืมเนาะนี่คือบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่เมืองไทยนะคะถนนต่างจังหวัดนี่ตอนนี้ตีเองก็พาทุกคนมาอยู่บน เรียกว่าข้างบนสะพานลอยเนาะนี่คือบรรยากาศรวมๆบนสะพานลอยจะสวยและงดงามต่างจากที่เราขับรถนะคะที่เราขับรถ เพราะว่า ขึ้นมาบนสะพานลอยจะเห็นภาพรวมๆสวยๆงามๆและบรรยากาศนะคะทุกคนจะได้บรรยากาศมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะจะสวยงามแตกต่างจากการที่เราขับรถรีวิวนะคะเพราะว่าเราจะเห็นภาพรวมๆเลยรถเยอะจริงนะคะทุกคนวันนี้ดูเอานะคะทางรถเขาเรียกว่ารถอะไรเนี่ยรถพ่วงก็แล้วกันนะบรรทุกสินค้ารถส่วนตัวรถผู้คนกลับบ้านอย่างเงี้ยเนาะบางคนนะเขาเรียกว่าบรรทุกของมาเต็มกระบะรถปิกอัพเลยนะคะบางคนอู้หลายอย่างค่ะทุกคนนี่เป็นสะพานลอยนะคะอยู่ต้นหน้าเขาเรียกว่าศาลปู่หุบนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องบีบแตรนะคะบีบแตรเพื่อจะอ่าครอบไหว้เจ้าที่เจ้าทางครอบปู่ท่านนะคะเพราะว่าเราขับรถขึ้นเขาลงเขาท่านจะได้ดูแลนะคะอ่าปกปักรักษาเรานะคะในการเดินทางจะไปทางไหนมาทางไหนเนาะทุกคนก็คือเราต้องเรียกว่าเจอศาลนะคะเจอศาลพระภูมิหรือศาลที่ตั้งอยู่ริมถนนเพื่อนก็ต้องบีบแตรกันทุกคนนะคะนะคะกลับมานี่ต้องบีบแตรเป๊กๆทุกคันเลยค่ะทุกคนนะคะขาขึ้นขาลงเยอะเหมือนกันแต่ขาขึ้นนี่อ่าส่วนมากก็จะเป็นรถพ่วงเนาะรถพ่วงรถบรรทุกสินค้าแต่ขาลงส่วนมากจะเป็นรถปิกอัพรถเก๋งอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะนะคะรถบรรทุกสินค้ามันจะลากของอู้กว่าจะขึ้นเนินเขาได้นะคะถนนหนทางโคตรเลี้ยวโค้งโค้งแบบสวยงามมากๆนะคะเจริญมากเลยนะคะถนนต่างจังหวัดอยู่ที่เมืองไทยนะคะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าวิ่งรถแทบจะไม่สะดุดเลยนะคะเพราะว่าหลายพื้นที่เนาะที่เพื่อนทำการก่อสร้างตั้งแต่อ่าตั้งแต่หลังเกิดโรคระบาดมาเนี่ยค่ะหรือว่าหลังโควิดมาเนาะถนนเมืองไทยบอกได้เลยว่าเป็นถนนที่เจริญมากๆนะคะโดยเฉพาะตามเขตชนบทถนนหมู่ตามหมู่บ้านนะคะเดี๋ยวนี้ลาดยางคอนกรีตหมดทางไปไร่ไปนาลาดคอนกรีตลาดยางนะคะแต่ลูกรังว่ามีไหมนี่ก็มีอยู่แต่หาดูได้ยากมากถ้าจะหาถนนลูกรังในเมืองไทยนี้ค่อนข้างจะลำบากนะคะถ้าไม่รู้จริงๆจะไม่มีให้เห็นเลยนะคะถ้าเรารู้นะคะหรือว่าถ้าถ้าไม่ใช่คนพื้นที่จริงๆไปหาทางลูกรังนะคะพูดตามตรงเนาะถ้าไม่ใช่คนพื้นที่นี้จะไม่ค่อยเห็นทางลูกรังเพราะว่าส่วนใหญ่ถนนหนทางจะเป็นคอนกรีตและลาดยางผ่านหมู่บ้านผ่านไร่ผ่านนาไปหมดแล้วนะคะและค่ะคือความเจริญความสะดวกสบายบนท้องถนนอยู่ที่เมืองไทยและที่สำคัญสะพานลอยนี้นะคะมอเตอร์ไซค์สามารถขับขึ้นได้นะคะนะคะมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้นะคะสะพานลอยตรงนี้นะคะและยังเป็นสะพานลอยอยู่บนภูเขานะคะเป็นสะพานลอยอยู่บนภูเขาตรงนี้ข้างล่างนี่ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะที่จอดรถแล้วก็จุดนี้จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะทุกคนขึ้นไปข้างบนจะมีเพิ่นเรียกว่าวัดหรือเปล่าหรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะจะเป็นอ่าเพิ่นเรียกว่า กระดูกนะคะ กระดูกคนแปดศอกหรือค่ะกระดูกคนโบราณนะคะ ที่เพิ่นเก็บไว้ใน อ่า ตู้แก้วนะคะ เป็นแบบตู้แก้วเป็นหลังเลยละค่ะทุกคน แล้วก็จะมีวัด อ่า วัตถุเก่าแก่หลายๆอย่าง เครื่องปั้นดินเผา เครื่องอะไรเพิ่นเรียกว่าเครื่องอะไร เครื่องของ ของเข้าของคนโบราณเลยค่ะ แล้วก็พระเก่าแก่หลายๆองค์นะคะ ซึ่งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะคะ แล้วก็มีหลายๆที่นะคะทุกคน โดยเฉพาะอยู่ อ่า เขาเรียกว่าเส้นทางตัดผ่าน อ่า ทางตัวเมืองหรือเปล่าเนาะ ที่ผ่านตลาดผ่านไปอะค่ะ จะมีหนอง จะมีหนองน้ำอะค่ะทุกคน ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นจุดเช็คอิน สถานที่ท่องเที่ยวบรรยากาศดีแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ และช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างนี้ เพิ่นจะจัดงานนะคะ เพิ่นจะจัดงานแบบใหญ่โตอลังการมากๆ สวยมากเลยนะคะ แต่ละปีตีมาเจอเนาะ ตีมาเจอนี่เพิ่นปิดถนนเลยนะคะ เพิ่นปิดถนน เพิ่นอู้ จัดแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ หรือว่าช่วง อ่า ประกวด เพิ่นว่าช่วงนาง อ่า อะไร ลอย งานลอยกระทงอย่างเงี้ย เพิ่นจัดงานยิ่งใหญ่มากๆนะคะเลยนะคะ และ และช่วงสงกรานต์นี้บอกได้เลย ถ้าใครผ่านตัวเมืองนะคะ ส่วนใหญ่ก็ต้องหาทางเลี่ยงละค่ะ เพราะว่าเป็นทางที่เพิ่นจัดงานเนาะ เพิ่นบางครั้งเพิ่นก็ปิดถนนนะคะ เพิ่นปิดถนน จัดงานแบบยิ่งใหญ่มากๆนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่ จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะคะ ตอนนี้เราก็กลับบ้านกันเลยจ้า คนรอก็รอแล้วแดดร้อนนะคะทุกคนอยู่นานไม่ได้ วันนี้ก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่เมืองไทยบรรยากาศแบบนี้นะคะนะคะ สะพานลอยจะบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้นะคะ นะคะ บนภูเขานะคะ ไม่มีบ้านคนแต่ว่าตรงนี้จะเป็นศาลปู่หลุบนะ